เหรียญที่ระลึก ยี่สิบ บาท นิกเกิล วาระที่ ยี่สิบสี่ เหรียญครบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญจะมาแนะนำกัน นั่นก็คือเหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ นิกเกิล โดยเหรียญนี้เป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ จะไม่ใช่เหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญแบบไม่ขัดเงาวงขอบนอกจะมีเฟืองจักรนะครับ จะเป็นเฟืองจักร โดยเหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญครบรอบวาระในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ เอาละเรามาดูด้านหน้าของเหรียญกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พินพระพักตร์นะครับ ไปทางเบื้องซ้าย ฉลองพระองค์เต็มยศ ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ที่พระอังสานะครับ เบื้องขวาจะประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่แปด และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าสมเด็จพระศรีนครินทรา ด้านขวาจะมีข้อความว่าบรมราชชนนีนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์นะครับ นั่นเอง เดี๋ยวผมจะพลิกให้ชมนะครับ ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์กัน เรามาชมด้านหลังนะครับของเหรียญกระสาบเหรียญนี้กันนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยย่อสวนะครับ ด้านซ้ายด้านซ้ายของอักษรพระนามาภิไธยย่อจะมีเลขบอกชนิดราคานะครับ หน้าเหรียญคือ ยี่สิบ นะครับ ด้านขวานะครับ คือคำว่าบาท ด้านบนนะครับ จะมีข้อความว่า หนึ่งร้อย ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ ด้านล่างนะครับ จะมีข้อความประเทศไทย ถัดมานะครับ จะมี ข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เหรียญนี้จัดเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ และด้วยน้ำหนักเหรียญ สิบห้า กรัม รวมไปถึงนะครับ จำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่สิบ เหรียญนะครับ ทำให้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็มูลค่าราคาการขาย นะครับ เราจะเห็นการ จะมีการเทรดการขายกันอยู่นะครับ ก็ลองไปดูมูลค่า กันดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ จะไม่มีการซื้อ หรือรับซื้อหรือขายนะครับเหรียญกษาปณ์เหล่านี้ณปัจจุบัน เพราะนั้น channel นี้จะเป็น channel ให้ความรู้ด้านเหรียญกษาปณ์โดยเฉพาะนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะด้านเหรียญกษาปณ์ จะสอบถาม ผ่านทาง Facebook ก็ได้ นะครับ เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมอย่างที่ผม บอกกล่าวไป